หลังเต้ยลานะครับ
ขอให้เงินไหลกองทองไหลมา เจริญรุ่งเรือง
ไม่เขาพยากรณ์ไว้แล้วว่าวันที่ 17 ถึงวันที่เท่าไหร่นี่แหละ วันที่ 20 กว่านี่แหละ
ค่ำคืนนี้ ขอลาพระจากแฟนๆ จากกันด้วยความรักจากกันด้วยความแพง
อากาศหลังเต้ยลานะครับทุกคน
หายแล้วไปกี่กิโล
120 กว่าโล
เท่าไหร่นะ
122
ประมาณ2 ชั่วโมงเนาะ
เสร็จสรรพเรียบร้อย ได้ทิป 160กางเกงอีเจแตกดูก ก็เลยให้เขาแก้ให้40 บาทเหลือ 120
60
ได้160กางเกงอีเจเอาไปใส่แตกมันแตกบางนี้เขาจ้างอีเจเย็บ40เหลืออยู่120ติดลบเด้อเพราะว่าซื้อน้ำกินซื้อน้ำเบิดแล้ว ติดลบ บรรยากาศนะครับ เก็บของ เก็บของเก็บหยัง เสียงกับบ่มีเอาโพด <coughs> เอาขนไปเมียนเด้อบาดนะ มื้อนี้อากาศมันเป็นเย็นๆ สีเด้อเย็นเย็น อุปกรณ์การแสดงก่อนพดดึงหัวออกปีไว้ก่อน อ้าค่อยๆเด้อ เอาไปเลิศ โอเค หัวลุกออกเบิดแล้ว นะครับผม ทั้งถ่ายคลิปไปนำทั้งเก็บ ของไปนำ เก็บไม้เด้อไปยามา มาต่อจ้า เก็บของนะฮะ ไปแล้วแผนกยกลัง ไปนอนใส่กัน
หืม ไปส่งวรรณภูมิก่อน
ออฟไลน์เหรอแต่
แม่นจะไปเฮ็ดเรื่องรถเรื่องลา
พระสุรละลอยลบแล้วเนาะกูท่านได้ไปใส่มาใส่อยู่ ลาบ่ได้อยากลาอยู่ ลาก็เสียดายเงินบ่ได้มีธุระอีหยังเนาะ
อืม ไปทำรถทำธุรกรรมรถอะไรสักอย่างนี่แหละ
ลานอนเฉยๆได้ไหม ลานอนเฉยๆได้ไหม
ไม่เพราะโอ้ย
ลาแบบมีเพศสัมพันธ์ได้ไหม
อืมบอกพี่ละ
<laughs> เออแต่ย่านแท้
แบบนั้นมันก็มีแบบนั้นไม่ลาก็มีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่มี
เออเหรอ
ไม่เคยมีจ่าบริสุทธิ์นี่โสด อันที่ทำลง YouTube ลงอะไรที่เป็นคอนเทนต์ที่ถ่ายต่างๆนะ คือเรื่องเล่าเล่นๆคอนเทนต์จริงๆแล้วอั่งเปาโสด ยังละสู
เสียงอะไร
มันโสด
อ่ะพี่เปา รถบัส
แล้วมึงจอดอยู่ไส
นี่จอดอยู่ไหนนั่น
อยู่งานนะเต๋
ฮะ
จอดอยู่ไหนนะ
นี่อยู่ไหน
เออ ไป จงหนาว ไปไม่แก้มมุกกูเจ้าคืองามแต่ข่อยขอซะ ข่อยขอซะข่อยบ้าเบิดขึ้นข่อยวันซ้ำมงกุฎเจ้าเลย เมื่อคืนสิเว้าสู่ฟังได้ติป160เลย
ปากกูได้40 บาทว่างหันนี่
ยืมฟังก่อนยืมสุดอีเจเจไปใส่ บัดนี้เฮ็ดสุดมันแตก ก็เลยไปจ้างเขาเย็บ40เหลือ120ซื้อ
แม่รู้ทุน
รวมทุนตัว ซื้อน้ำซื้อน้ำกินเบิด100กว่าจบ มื้อนี้บ่ได้กำไร เติมน้ำมันไปงานหน้าอีกจกได้ของ เมื่อได้กระจกตาดากกันละ อยากจกอยู่เด้ล่ะพื้นก็ได้แต่ว่ามีให้จก
เก็บมาให้ใหม่ๆเลย เอาคือเอ็ดดี มันใช่ของเขาพะนะ ฮะ
ของเพิ่นถิ่มแล้วอยู่หน้าห้าน
เขาเอาทิ้งแล้ว
เขาบ่เอาดอกเขาเก็บเมาแล้วเขาก็เหนื่อยมาบ้านแล้วล่ะ มันดีกว่าอันซูปูอยู่ซูมือพุ่นตัวนั้น
ใช่ ใช่
มันดีกว่าอีพดเอามากันให้กูพุ่นตัวนี้
มันใหม่อยู่เลยนะเนี่ย
ไม่มึงพับไว้เสร็จงานต่อไปมึงก็ไปล้างจบ ล้างแล้วก็ตากข้าวเดียว
หนูเอารถส่วนตัวมาสบายเลยเอาถุงดำมาใส่ไป
เออเอาถุงดำมาใส่ เราไปล้าง คันซื้อเขาก็100พุ่นนี้นี่ เฮ้ยว่า100บ่อยู่จ้านี่เขาเย็บขอบไปอย่างดี
หน้าห้าง
มึงบ่ใส่ถุงดำก็ได้มึงก็พับพับพับไปมึงก็ จับไป หามึงบ่เอานี่มึงเสร็จแม่โดมนี่นี่
ญาติด้วยญาติทัพทิมก็มาบ่อย
แน่แน่ไปร้อยแต่อังเขาติดอัน
โอ้ยกับผมมีใหม่ลงเนาะ
บ่มีไม่ลอกนี่ก็ไม่ลอกกับบ่ได้แตะ
บ่ได้นี่อัน
มันเป็นคอนเทนต์เฉยๆจริงเราก็โสดแหละ
นี่ใหม่ล็อกคืออัดบาวแซ่บเนาะ
หลังเวทีเราก็ไม่ได้อะไรเพราะว่าเราอยู่เราแค่ ให้น้องขับรถช่วยแล้วก็แค่นั้นแหละ
ก็จับมือเฉยๆใช่ไหม
จับมือเฉยๆดมบ้าง
มือนี่มือล่างหรือมือบน
ลม ดมบ้างบางเวลา ดมแก้มไม่ได้ดมอย่างอื่น
ไอ้กูมีเด้อ
มันเป็นคอนเทนต์โอ้ยยาสามารถสออนถอเวลาให้ข่อยก็มาให้ใส่เจ้ากันนั่นล่ะ คนเฮามันมีสีสันในชีวิตเด้เนาะ น้ำหนักลง3 โลย้อนหยังตอมใจ
โอ้ยกูก็คือเอาแต่
ฮะ
มึงใจ
กูตอมใจในทีนี้คือกูมโนไปเองกูก็เลยตอมใจจริงๆมันไม่มีอะไร
โอ้ย
เข้าใจบ่เพี้ยน
เออเข้าใจห้องเข้าใจตัวเพิ่นละเพิ่นห้องเข้าใจ
ตื้อดื้อดื้อตื้อ ดื้อโอ้แล้วก็เจ็บคอเนาะไข่บ่เซาจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
จักเป็นจักมันเป็นเชื้อโรคอีหยังตอนนี้แสบข้อ
จากมันอยู่ซ้ำใดดอกข่อยก็ได้
ข้อแสบแสบข้อเบิดบุ้ง
เป็นตำม่อมแรงบ่ เบิ่งเอากันเอาเด้อผู้ใดก็ได้
โอ้
มันเป็นตะมมแรงบ่เห็นนะ มันจะเป็นตะมมแรงบ่สาว อ๋อพี่น้องอีกจักหน่อยนี่ก็
เจ้าความจากเดือดมองเขาเนาะ
สิได้ไปย้ายรถอีกจักหน่อยเขาจะเอารถเขาออก คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า มีคนก็เก็บหลายเต็นท์แล้วเก็บครับผม